ทุกคนอยู่ในห้องแบบวิมานดินฮะไม่อยากจะบอกดูสิทุกคนเดี๋ยวขอแซบก่อนได้ป่ะหิวข้าวเพราะว่าเรานั่งรถสีม่วงแอร์รถสองแถวแอร์แห่งแรกแห่งเดียวของไทยเลยนะทุกคนนี่เอา โจ๊กกินหมดแล้วโจ๊กแต่ว่าติดใจ อ๋อเขาเรียกว่าต้มอะไรต้มเครื่องในต้มเลือดหมูของร้านโจ๊กอมรินทร์ที่พิษณุโลกมากินในโรงแรม Home resort ที่หรูหราหมาเห่าแต่อยู่ในกับธรรมชาติก่อนจะถึงมอนอทุกคนมอนเรศวรทุกคนเดี๋ยวขอกินก่อนนะหิวมาก อร่อยมากเดี๋ยวจะหาว่าอะไรอะถ่ายแต่กินถ่ายแต่เที่ยวถ่ายแต่ โรงแรมที่พักทำไมไม่เห็นถ่ายเรื่องกินอีกอะไรประมาณอย่างเงี้ยเราก็ต้องกินสดๆทุกคนอร่อยมาก ทุกคนเดี๋ยวจะเล่าอะไรให้ฟัง ติดต่อจองห้องนี้นี่ไม่ใช่เรื่องง่ายนะฮะ ตัดสินใจแล้วตัดสินใจอีก แล้วก็ โชคดีมาก ที่ผู้ที่รับสายอาจจะเป็นเจ้าของประมาณนี้เลยนะฮะ ที่แบบน่ารักมากถ่อมตัวมากว่าโรงแรมเล็กๆแต่ดูเล็กๆสิทุกคน เล็กๆไหมฮะ นี่ฮะอลังการ นะ ธรรมชาติมากแล้วก็ล้อมรอบเป็นรูป หลายๆหลังอะฮะทุกคนดูสิ ห้องใหญ่ไพศาลมากแล้วก็ perfect มากห้องน้ำกว้างขวางพาครอบครัวมา10ครอบครัวมามุดกันอยู่ในนี้ได้เลยฮะ ดูดิ สะดวกสบายส่วนตัวจะแหกปาก ก็ไม่มีใครได้ยินฮะ แต่ก็ต้องเคารพกฎกติกา <laughs> อย่าแหกปากดังนะฮะ ดูทุกคนเนี่ยนะเขาเรียกว่าถ่อมตัวเพชรเม็ดงามเพชรในตมทุกคนแล้วก็มีที่จอดรถส่วนตัวนะฮะ อย่างที่บอกเวลาเรามาพิษณุโลกใช่ไหม คู่แข่งของโรงแรมเยอะมากนะ ฮะในเมืองในอะไร ก็จะแข่งกับแถวธรรมชาติแบบนี้ทุกคน บางคนก็ไม่อยากออกมาขับรถไม่มันก็ใช่ไหมเป็น10 กิโลแต่มาแล้วคุ้มไงฮะ เงินไม่สามารถซื้อได้มาแล้วคุ้มถูกไหมฮะเรามาพักคืนหนึ่ง ราคาอาจจะถูกกว่าในเมืองด้วยซ้ำแต่เราซื้อธรรมชาติซื้อประสบการณ์ซื้อความประทับใจบริการใช่ไหม แต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่างที่บอกว่าเคยเจอเหมือนกันโทรไป สอบถามเรื่องการจองห้องปรากฏพนักงานรับสายและพูดจาไม่ดีอะฮะผู้จัดการไม่อยู่บ้างอย่างนั้นอย่างนี้แล้วก็เราก็จะรู้สึกว่านี่แหละฮะบางทีเจ้าของโรงแรมผู้จัดการเขาไม่รู้หรอกไม่รู้ไปไหนฮะบางทีก็ไปมุดอยู่ที่ไหนก็ไม่เข้าอีกนะฮะมาทีก็อีก2 วันประมาณอย่างเงี้ยฮะแล้วมีผู้จัดการไว้ทำไมฮะ พนักงานเคาน์เตอร์ก็พูดเสียลูกค้าฮะทุกคน อร่อยมากทุกคน โจ๊กอมรินทร์ฮะแต่นี้เป็นต้มเครื่องใน เดี๋ยวเย็นนี้จะไปไหนดี ไปร้าน หมูกระทะดีไหม แต่มอนอมาทั้งทีก็ต้องบุกมอนอสิฮะ ถูกไหมฮะ มหาวิทยาลัยนเรศวรฮะ เดี๋ยววันหลังต้องมาอีกค่ะเพราะนั่งรถ สองแถวปรับอากาศจริงๆนะไม่ใช่รถทัวร์นะฮะ รถสองแถวกระบะที่เป็นแบบสองแถวแบบบ้านๆเราอะแต่ที่นี่ก็ปรับอากาศครับติดแอร์25 บาทครับมาที่นี่ มา Home resort เนี่ยฮะ25 บาทแล้วก็บริการดีมากเลยนะ เจ้าหน้าที่ขับรถนะฮะ ส่งชี้เลยว่าตอนขากลับให้ขึ้นตรงต้นไม้ตรงสะพานอย่างเงี้ยนะฮะ เพราะว่าโรงแรมเนี่ยอยู่ตรง สะพาน มีคลองสวยมากทุกคน เราจะบอกต่อให้โลกรู้ว่า พิษณุโลก นะฮะ มีดี มี Home resort นะฮะ อร่อยมากทุกคน เมืองกำเนิดนเรศวรนะฮะ จริงๆเคยไปวังจันทร์เหมือนกันนะเป็นวัดจันทร์ตะวันตกนะฮะ มีอนุสาวรีย์ พระสุพรรณกัลยาทุกคน ซึ่งต้องนับถือพระองค์ท่านเป็นตัวประกันนะพูดแล้วขนลุกนะอนุสาวรีย์ท่านอยู่ตรงนั้นทุกคนควรจะไปกราบไหว้ท่านก็มีบุญคุณนะเป็นเสมือนหนึ่งเป็นพระมหากษัตริย์หญิงองค์หนึ่งเลยที่อุตส่าห์แบบไปเสียชีวิตที่เมืองพม่านะคิดดูสิ เราอ่านประวัติท่านแล้วจะแบบรู้สึกประทับใจในชีวิตคุณงามความดีของท่านมากๆเลย แต่ถ้ามาฝั่งมอนอนี่ก็มาประมาณ10 กิโลค่ะทุกคน มาพักที่นี่นะแนะนำเลยบรรยากาศดีมาก ผมจะบอกต่อฮะ ให้โลกรู้ว่า พิษณุโลกมีดีนอกจากกล้วยอบน้ำผึ้ง นอกจากวัดใหญ่พระพุทธชินราชนอกจากเนินมะปรางก็จะมีเนี่ยฮะ ที่พักที่ดีบรรยากาศดี นะฮะ ก่อนถึงมอนอ เดี๋ยวจะไปกินหมูกระทะเผื่อจะโพสต์ก่อนนะทุกคนนะเดี๋ยวมันจะยาวไป เรามาลุ้นกันนะว่าโฆษณาเข้าคลิปไหนบ้าง เพราะบางทีโพสต์ไปติดติดติดกันฮะมันไม่นำส่งก็ไม่มีโฆษณาเข้าก็มีเราไม่ซีเรียสฮะ เรามีหน้าที่ทำความดี <coughs> บอกต่อสิ่งดีๆกันต่อไปเนาะ อันนี้ปลาท่องโกครับ อันนี้เป็นต้มเครื่องในแบบแนวแบบเกาเหลานะฮะ โจ๊กอมรินทร์ร้านโจ๊กอมรินทร์ตรงแถวทางรถไฟ ใกล้ๆกับปากหนังเราก็เคยไปกินนะนั่นก็แบบตำนานอร่อยมาก กินอะไรในเมืองแล้วก็มา แถวๆนอกเมืองนิดนึงอะฮะ นะฮะเพชรเม็ดงาม วิมานดินฮะ Home resort กว้างขวางมากทุกคนมีเคาน์เตอร์ นะฮะ ไดร์เป่าผมตู้เย็นยังกับอยู่บ้านเหมือนกับเรามีบ้านส่วนตัวเลยเนาะ ขอบคุณนะครับติดตามกันต่อไปนะครับจะเอาสิ่งดีๆที่ไหนดีต้องออกช่องนี้ฮะ นะฮะถึงจะเรียกว่าดีจริงงามจริงบริการดีจริงอร่อยจริงแซ่บจริงค่ะทุกคน